สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เวลาถ่ายทำวันนี้มืดมากนะครับห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องถ่ายนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องถ่ายนะครับ เพราะว่ามีรถแต่งสวยๆหายากๆมาให้รับชมกันนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของรถครอบครัวนะครับ รถเจ็ดที่นั่งรถอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ เป็น เอเวอเรสต์นะครับ และรุ่นที่ก๊อฟจะพามารับชมนะครับ ก็ต้องเป็นรุ่นที่หายากที่สุด นะครับ สีหายากที่สุดนะครับ ก็เป็นตัว Sport Pack สีขาวมุกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก นะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ ในวิดีโอมีลงแทบทุกวัน นะครับ หรือใน playlist นะครับ หรือชุมชนก็ได้นะฮะก็ เข้าไปรับชมได้เลยนะครับก๊อฟก็ ตอบทุกคำถามด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ หรือ ท่านใดมีอะไรเร่งด่วนโทรได้เลยนะครับ ออกรถกับที่อื่นไปแล้วนะครับ ต้องการปรึกษาอะไรโทรมาได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ข้อเสนอบางทีล่าช้ากราบขออภัยด้วยนะฮะ มารีวิวครับ Next Gen Ford Everest นะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับ Single Turbo นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร นะครับ ตัว standard ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะ สีพิเศษมีขาวมุกกระส้มนะครับ บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะ ตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจครับ คันข้างหน้า ค่าแพ็กเกจ หกหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทสำหรับค่าตัวรถคันข้างหน้านี้ครับ และคันนี้ว่าตกแต่งได้อย่างลงตัวนะครับ แล้วเป็นอีกแนวการตกแต่งหนึ่ง เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คันนี้เป็นสีขาวมุกครับ นะฮะแล้วก็ตัว Everest นะครับ ตัวสปอร์ตจะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะครับ เป็นสีดำมาอยู่แล้ว นะครับ เป็นสีดำมาอยู่แล้วนะ แบบนี้นะ คันนี้นะครับเลือกเปลี่ยนกระจังหน้าครับ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ มีฟอนต์คำว่า Ford นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะ ตัวฟอนต์เนี่ยเลือกสีได้นะ จริงๆแล้วตัวฟอนต์พวกนี้เลือกสีได้นะครับ ตัวรังผึ้งก็เป็นสีดำนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับสำหรับรุ่นที่มีแพ็กเกจนะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามานะครับ สวยงามเลย คันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor ครับ พามาดูนะฮะ นี่คันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor ไฟตัดหมอกรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับเนี่ยเราพามาดูนะ ชุดแต่ง Victor นะครับ นี่ชายตรงนี้เป็นสีดำ ด้านล่างเป็นสีมันแบบ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสีเทาๆนะ ก็เรียกถูกไหม มันจะตัดกันนะครับมันตัดกันเลยแหละ นี่นะครับ Victor อ่า สวยงามครับดูดิขาวตัดดำด้วยตัวชุดแต่ง นะครับของ Victor มาด้านข้างครับ คิ้วล้อนะครับเดิมเนี่ยเดิมๆมันจะเป็นสีขาวตอนนี้ก็ใส่กับชุดแต่ง Victor นะครับก็เป็นสีดำแบบนี้มาเลย นะ ล้อ นะครับ ล้อแม็กเดิมขนาดยี่สิบนิ้วนะเป็นสีดำเงานะครับเปลี่ยนยางเป็นยางโตโยนะครับ อาร์ ที นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวสเปคยางเป็นสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบครับยาง อาร์ ที มันก็จะวิ่งบนถนนดำได้ดีกว่า เอ็ม ที นะครับ วิ่งได้ดีกว่าเก็บเสียงได้ดีกว่านะครับเกาะถนนได้ดีกว่า นะฮะแล้วก็ ถึงเวลาตอนเราไปลุยจริงๆเนี่ยมันลุยได้มากกว่า เอ ที นะครับลุยได้มากกว่า เอ ที เพราะว่าดอกยางมันลึกกว่า นะครับ ดอกยางมันลึกกว่าให้ก๊อปให้ดูเนาะ นะเนี่ยตอนใส่แม็กเดิม นะฮะแล้วดูนี่เปลี่ยนยางใส่ชุดแต่ง นะมิติตัวรถ นะครับสวยงามเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ได้เป็นขวัญใจด่านแน่นอนนะครับขับเข้าได้สบายๆนะฮะ แก้มนะครับเทอร์โบเป็นสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับเป็นเกียร์หก speed นะฮะตัวนี้ระบายความร้อนได้ กระจกเป็นสีดำเงานะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างราวหลังคาเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับราวหลังคาเป็นสีดำอยู่แล้ว ท่านใดเป็นคนขี้รำคาญนะครับเสียง ไม่ต้องติดกันสาดเลยแบบคันนี้ได้นะฮะมือเปิดเป็นสีดำเงาครับเป็น smart key นะครับก็สะดวกสบาย นะครับปลอดภัย ไร้กังวลได้เลยนะสำหรับมือเปิดแบบนี้เนาะเป็นสีดำเงา เพจคำว่าสปอร์ตครับ บันไดเป็นสีดำ นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะฮะ แล้วก็ค่อยๆถอยก่อนจะถอยไปชนรถ นะฮะ นี่ ให้ดูด้านข้าง สวยงามนะครับ สวยตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างยันข้างหลัง ด้านหลังนะครับก็มีชุดแต่ง Victor มาด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับกับ มิติที่ล้อหลังก่อน เห็นไหม สวยงามเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นชุดแต่งนะครับ Victor นะฮะด้านหลัง มีไฟเบรกดวงที่สามครับมีที่ปัดน้ำฝนนะครับด้านหลังนะมีไล่ฝ้า นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Signature นะครับก็คือพูดง่ายๆแบบไฟท้ายแบบเต็มระบบนะฮะ ตัวนี้ด้านในอ่ะด้านในคำว่า Everest นะครับมันเป็นสีเทานะฮะมันเป็นสีเทานะเห็นไหม มันไม่ได้เป็นโครเมียมนะมันเป็นสีเทาแล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบลมๆหน่อยเนาะมันสีลมดำหน่อยนะฮะ มีเพจคำว่าสปอร์ตครับ มีเพจคำว่าสปอร์ตด้วยนะตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มีไฟตัดหมอกหลัง ไฟตัดหมอกหน้ามีมีไฟตัดหมอกหลังนะเปิด ให้ดูนะครับ แอล อี ดี Signature ตัวนี้ฝาท้ายนะครับเป็นแบบ hands-free นะสอดขาได้นะครับแล้วก็เปิดได้นะครับบางคนถามว่าเปิดข้างหลังเปิดตรงไหนนี่เปิดตรงนี้ เห็นไหม นี่นี่นี่ ระหว่างตัว R กับตัว E นะ หรือกด double click ที่รีโมทได้ นะ double click ที่รีโมทได้ นะ ปิดก็ double click ที่รีโมทได้นะครับแหย่ขาก็ได้หรือกดปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับระบบเซ็นเซอร์ฝาท้ายดีมากเห็นไหมกันหนีบสุดยอดมากๆนะฮะ ชอบ present มากเลยเนี่ยมันมันปลอดภัยแล้วก็มันก็ดีอ่ะ นะครับ พูดได้เต็มปาก นะว่าดี นะ สวยงาม นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูภายในหน่อย นะพาไปดูภายในหน่อย เห็นไหมภายในนะครับ สวยสดงดงามเลยนะฮะ เบาะ ไฟฟ้านะครับ แปดทิศทางนะเบาะจะปั๊ม นะครับคำว่าสปอร์ตเห็นไหมเอ่ย เนี่ยเนาะปั๊มคำว่าสปอร์ต คันนี้ใส่ผ้ายางแท้นะครับผ้ายางแท้มันจะไม่มีแถวสามนะมีแค่สองแถวนะครับ นี่ ตัวนี้ที่วางแก้ว นะเป็น push start ครับมีที่เปิดฝาท้ายตรงนี้นะไฟตัดหมอกหน้าหลังนะไฟหน้าเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ หรี่หน้าจอนะครับแล้วก็จอกลางแล้วปรับไฟสูงต่ำนะฮะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ น้ำหนักเบาควบคุมง่ายปรับได้สี่ทิศทาง นะครับจอเป็น สิบสองจุดสี่ นะครับมี ตัววัดนะครับมาตรวัดครบเลยนะ ความร้อน นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันนะครับวัดลงวัดรอบมีพร้อมครบ นะครับมีตัวมีแพ็กเกจเนาะด้วยความเป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับก็มีเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะฮะจอตัวนี้ สิบสองจุดสี่ นะสวยงามมาก จอกลาง สิบสอง นิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass สตาร์ทรถได้นะครับแล้วก็โทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ได้นะครับ ตัวนี้เป็นจอ สิบสอง นิ้วนะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ นะ ระบบ เทียบเท่ากับไทเทเนียม นะฮะแต่ไม่มีตัววัดแรงดันลมยางนะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีอยู่แล้วนะครับเห็นไหม ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่าง Stop and Go มีนะครับ รักษารถให้อยู่กลางเลนมีนะครับ Lane Keeping มี มีเตือนและช่วยดึงกลับได้ นะครับ เตือนกันชนด้านหน้ามีนะครับ แสดงระยะห่างได้ เบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินมีนะครับ หักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะมี Blind Spot มีนะครับ จุดบอดเนาะ แล้วก็ Cross Traffic Alert นะครับ ตรวจจับรถขนาดออกจากช่องนะครับ ตอนถอยนะ มีเตือนนะครับ ว่ารถมาทางซ้ายทางขวานะครับ พร้อมระบบช่วยเบรก หลับในมี นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าครบๆนะฮะ เก๊ะเป็นสองชั้นนะ ตัวนี้ไม่มี ambient นะครับ ตัวนี้ไม่มี ambient นะ แอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวาครับ มี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ เกียร์เป็นหก speed ครับ เล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะ เบรกมือเป็นไฟฟ้าครับ โหมดการขับขี่ด้วยกัน สี่ โหมดนะครับ โหมดการขับขี่ สี่ โหมด ปิดเซ็นเซอร์ได้ แล้วก็ปิดตัวป้องกันการลื่นไถลได้ นะฮะ ต้องบอกว่าครบครัน นะฮะ แต่ตัวนี้มันไม่มี moonroof เนาะสำหรับเผื่อใครที่ไม่ชอบ แล้วก็โทนภายในเป็น two-tone นะครับ ดำกับสีครีมเนาะ ก็ รุ่นหายาก นะครับ หายากมาก ยากมากจริงเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ สอบถามโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็สอบถามเรื่องรถได้นะครับ ยังไงคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็แนวการแต่ง เอเวอเรสต์นะครับ ทุกรุ่นแต่งด้วยกันได้หมดนะฮะ ย้ำนะครับ แต่งด้วยกันได้หมด ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ